กอเอ๋ยกอไก่
ใจ
ขอไข่ในเล้า
ตัวตัว
คอขวดของเรา
นะ ตัวใจ
คอควายเข้านา
ตัวตึง
คอคนขึงขัง
ตัง
ฆอระฆังข้างฝา
นัง
งองูใจกล้า
ตา
จอจานใช้ดี
ตุ๊ตึง
ฉอฉิ่งตีดัง
ดำ
ชอช้างวิ่งหนี
ดำดำ
ซอโซ่ล่ามดี
ตัว
ฌอกระเชอคู่กัน ยอหญิงโสภา
ดา
ดอชฎาสวมพัน
ต
ตอตักหุนหัน
ตัวตัน
ฐอฐานเข้ามาลอง
โอเด็ก
ทอนางอุโทหน้าขาว
เต้า
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ตัวเด็ก
นอเณรไม่มอง
ตัวเด็ก
ดอเด็กต้องนิมนต์
เต่า
ตอเต่าหลังตุง
ตัวตึง
แบกขน
นั้น
ทอทหารอดทน
ตัวตึง
เทศไทย
ตะตึง
นอหนู
ตักไป
นอหนู
ตักไป
บอใบไม้
ได้ตม
ปอปลา
ปลา
ปอปลาทำไม
ปลาปลากลม
ตากลมผอผึ้ง
ตึง
ทำรังฝอฝา
ตึงตา
ทอทนทานพอพาน
บันจัง
ฟอฟัน
อาจัง
พอสำเภา
บังใบ
มอม้า
จุกเก
มอม้า ไม่เสียบ
เกีย
เดี๋ยวไฟช็อต
เกีย
มอม้า
เต๊ะ
ยอยักษ์
เต๊ะ
รอเรือ
ไปไป
ลอลิง
ดาว
วอแหวน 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 วอแหวนอะไรลูก วอแหวน ชันชันวอแหวน นักเรียนครับ วอแหวน นักเรียน วอแหวน
ดาดา
สอศาลา
ดาหมู
สอฤาษี
ดาดา
สอเสือ
นอ
ดาวคะนอง
โอดี
รอจุฬา
กาดา
ออ่าง
ดอง
ฮอนกฮูก
กุกาดา